สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้ผมอยู่ในครัวนะครับ แล้วก็จะทำเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันสักหนึ่งเมนูนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เมนูใหม่อะไรนะฮะ คือต่อจากครั้งที่แล้วจำได้ไหมครั้งที่แล้วผมเอาหมูเนี่ยนะครับมาห่อกระดาษฟอยล์แล้วก็ย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะเป็น2ครั้งไงนะครับ ก็คือห่อฟอยล์รอบแรกนะครับ ครั้งที่2ก็แกะออกมาแล้วก็ห่อผลสรุปก็คือเยี่ยมมากเยี่ยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมต้องเอาไปห่อฟอยล์เพราะว่าอยากจะให้มันนุ่มนะครับ อยากให้มันนุ่มแล้วก็ไม่ไหม้ด้วยนะ บางทีถ้าเรามีส่วนผสมของซอสหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปย่างในหม้อทอดมันจะไหม้ แล้วหมูถ้าไม่ใช่คอหมูย่างนะ ที่มันจะต้องมีมันเยอะๆมันถึงจะอ่อนนุ่ม แต่ถ้าเป็นเนื้อสะโพกเนื้อแดงสันคอเองก็ตามนะ ถ้าย่างนานๆเนี่ยนะครับ มันจะแข็งเหนียวนะครับทีนี้ก็จะมาทำต่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็คืออยากจะลดขั้นตอนมันให้มากที่สุดนะฮะ เพื่อที่แบบว่ามันจะได้สะดวกในครั้งเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะหมูที่ผมเตรียมไว้ อันนี้เราจะข้ามขั้นตอนการหมักอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะคือจะหมักยังไงก็แล้วแต่คุณพ่อบ้านแม่บ้านเลยนะครับอันนี้ของผมก็หมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ พวกซอสหอยนางรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าเอาไปย่างเลยมันจะไหม้นะครับ แล้วก็มันจะเหนียวแน่ๆเลยนะฮะก็ผสมเรียบร้อยแล้วหมักไว้สักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอามาใส่ในกระดาษฟอยล์เหมือนเดิมเนาะ ก็ มี2ชิ้น วันนี้ผมเอา2ชิ้น เอามา2ชิ้นนะครับ แล้วก็ห่อเหมือนเดิมนะห่อก็แบบว่า ให้มันมิดชิดนิดนึงนะครับ ตัวกระดาษฟอยล์เนี่ยมันสามารถใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะครับ ไม่มีปัญหา แต่อย่าไปใส่ในไมโครเวฟเด็ดขาดนะครับ ไมโครเวฟใช้กระแสไฟนะฮะ ใช้คลื่นนะครับ มันอาจจะทำให้กระดาษฟอยล์มันทำให้เลยแหละ มันไหม้แน่นอนนะครับ พออย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ ผมจะใช้วิธีเจาะรูนะครับ เจาะรูนะ เพราะว่าผมอยากให้มันมีแบบความร้อนเข้าไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นการทดลองไปเรื่อยๆนะ เพื่อหาที่ จุดที่ว่า ให้มันโอเคที่สุดอะที่จริงใครมีไม้จิ้มฟันก็ได้นะ ซ่อมเนี่ยบางทีมันแทงไม่เข้า ตัวกระดาษฟอยล์เนี่ยมันจะกันลมนะครับ ลมร้อนที่จะไปหาเนื้อโดยตรง นะครับ มันก็จะถ้าไปหาโดยตรงๆเนี่ยมันจะไหม้เนาะผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะ ก็เป็นรูพุนทั่วๆเลย อันนี้เป็นชิ้นที่2นะครับ อันนี้ใหญ่หน่อยนะครับ ผมตั้งใจหั่นให้มันหนาเพราะว่าผมอยากให้มันมีความนุ่มเนื้อที่หนาน่ะมันจะนุ่มๆหน่อย ถ้ามันบางๆมันก็เหมือนแข็งๆเนาะ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวขอลองเอาไม้จิ้มฟันมาจิ้มดีกว่า มันอาจจะง่ายกว่านี่นะไม้จิ้มฟันโบราณเนี่ย ง่ายกว่าจริงๆด้วย เห็นไหม จุ๊บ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 เลย ส้อม มันมีสี่อันไงสี่รูไงมันเลยยาก เราเอากระดาษฟอยล์เนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆตะแกรงแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะ ที่เราห่อกระดาษฟอยล์เพราะว่าเราอยากจะให้มันสุกให้ทั่ว ใช้ความร้อนสูงที่สุด นะครับเพื่อให้มันไวต่อการทำอาหารด้วยหม้อทอดนะครับ ถ้าไม่มีอะไรป้องกันเลยมันไหม้แน่ๆไหม้แน่นอนไม่ต้องสงสัยนะครับ ก็เราอยากจะลดขั้นตอนเนาะไม่ต้องมาแกะฟอยล์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นการทดลองนะ ผลจะออกมายังไงก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามาใส่ในหม้อทอดนะครับโดยที่ไม่ต้องมีถาดอะไรนะครับ อย่างนี้นะผมก็จะใส่ให้มันแบบ balance กันประมาณนี้ไปใส่ในหม้อทอดนะครับหม้อทอดที่ใช้ก็ Ultima Cosa เนาะ ไฟ200ก็คือ200จริงๆอ่ะไม่ใช่อ่อนอะไรอย่างเงี้ย อุณหภูมิสูงสุด200องศาเวลา เอาไปเลย25นาทีนะครับประมาณสัก10กว่านาทีผมอาจจะมากลับด้านก็ได้นะเดี๋ยวดูก่อน หลังจากผ่านไปประมาณสัก15นาทีเดี๋ยวผมขอ ดูก่อนนะครับ เนี่ยนะครับแสดงว่ามันมีความร้อนเข้าไปด้วยนะฮะผมอยากจะกลับด้านมันนะ แต่จะกลับให้ด้านล่างเนี่ยได้มาโดนลมอะไรบ้างนะครับคือลมด้านล่างเนี่ย มันอ่อนกว่าด้านบนไงด้านบนนี่คือเจอความร้อนเจอลมโดยตรงเลย ถ้าโดนอยู่ด้านเดียวก็กลัวว่ามันจะไหม้เหมือนกันถึงแม้มันจะอยู่ในฟอยล์ก็ตามนะครับ ต่อให้จบนะ ตอนนี้ครบ25นาทีที่ผมตั้งเวลาไว้แล้วนะครับผมกลับด้านแค่1ครั้งนะ นี่นะ ยังมีเสียงยังได้ยินเสียงไหมโอ้โหเอาไปลุ้นกัน นี่นะครับ ร้อนมากๆเลยครับเพราะว่าอุณหภูมิ200องศาเนาะ โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะเป็นเหมือนที่เราคิดหรือเปล่า คือพวกอันนี้นี่แห้งเลยนะ แต่ว่า มันอาจจะไม่ บางคนอาจจะชอบเกรียมๆนะครับมันอาจจะยังไม่เกรียมๆเท่าไหร่นะ ดูควันดิ เห็นไหมครับ คือมันร้อนมากๆอ่ะผมเชื่อว่ามันสุกแน่นอนอยู่แล้ว นี่นะครับ ไม่ไหม้นะครับ โอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวมาหั่นให้ดูเนาะ เอาชิ้นใหญ่ๆนี้แล้วกันนะครับ ที่จริงสามารถเพิ่มเวลาไปถึง30นาทีเลยนะครับ หั่นแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวผมจะมาชิมให้ดูว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะครับ คือมันยังคงความนุ่มอยู่นะครับ สรุปแล้วนะครับมันทำได้เนาะแต่ว่าเราควรจะเจาะรูให้มันเยอะกว่านี้นะครับเจาะรูให้มันเยอะๆกว่านี้เลยและสามารถ เพิ่มเวลาไปที่30นาทีได้นะครับนั่นก็คือ200องศา30นาทีนะครับ ก็จะได้หมูย่างนะฮะที่ไม่ไหม้แล้วก็ไม่เหนียวนะครับข้างในนุ่มนะฮะสุกโอเคนะฮะนะครับอันนี้คือสรุปให้แล้วนะลองให้แล้วปีใหม่นี้ลองไปทำดูนะครับไม่น่าจะมีปัญหาละ <laughs> อันนี้คือโอเคที่สุดละนะครับเดี๋ยวผมยังมีเมนูที่จะทำกับหม้อทอดเนี่ยในช่วงใกล้เทศกาลเนี่ยนะครับเอามาเยอะๆเลยแล้วกันนะครับหมูหมึกกุ้งอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะตามมานะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ